นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พาหุสัจจัญจะ สิปปัญจะ วินโย จะ สุสิกขิโต สุภาสิตา จะ ยาวาจา เอตัมมังคะละมุตตะมันติ ณ บัดนี้อาตมาภาพจักได้แสดงพระธรรมเทศนา พรรณนาคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า <coughs> เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญา ส่งเสริมศรัทธาความเชื่อ และวิริยะความพากเพียรของท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ให้มีความเจริญก้าวหน้า ในทางพระศาสนาของสมเด็จพระศาสดา ผู้เป็นที่พึ่งของสรรพสัตว์ทั้งหลาย จนกว่าจะยุติลงด้วยเวลา เทศนากัณฑ์นี้ พระเทศนากัณฑ์นี้เป็นเทศนากัณฑ์ที่ 3 พระเทศนาที่จะแสดงในวันนี้ ดังที่กล่าวไว้ข้างต้นที่ยกมาว่า พาหุสัจจัญจะ สิปปัญจะ วินโย จะ สุสิกขิโต สุภาสิตา จะ ยาวาจา เอตัมมังคะละมุตตะมัง แปลว่า การได้ยินได้ฟังมามาก การเรียนเอาศิลปะ วินัยที่ศึกษาดีแล้ว การกล่าววาจาที่เป็นสุภาษิต เป็นมงคลสูงสุด กถาแรกที่ว่า พาหุสัจจะ กถาแรกที่ว่า พาหุสัจจะ แปลว่า การได้ยินได้ฟังมามาก คือเป็นผู้ศึกษาเล่าเรียนมามาก การเล่าเรียนศึกษาในสมัยปัจจุบันนี้ มีมากมายหลายแขนงวิชา เช่น วิชาการช่างต่างๆ ช่างไฟฟ้า ช่างยนต์ การก่อสร้าง วิชาแพทย์พยาบาล ทนายความ และวิชาครูเป็นต้น เป็นอันมาก วิชาเหล่านี้สามารถนำมาประกอบอาชีพเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้ แต่ต้องทำด้วยความเต็มใจ ความบริสุทธิ์ ความที่ตัวเองรัก ก็จะเป็นประโยชน์ต่อตนเองและครอบครัว แม้ในอดีตกาลก็มีตัวอย่างดังต่อไปนี้ ในอดีตกาล ในสมัยอดีตกาลนั้น <coughs> พระโพธิสัตว์ก็คือผู้ที่จะมาจุติเป็นพระพุทธเจ้าในชาติต่อๆไป พระโพธิสัตว์นี้ เป็นพราหมณ์ที่เป็นบัณฑิต คนหนึ่ง ท่านไปศึกษาท่านเป็นคนชาวเมืองพาราณสี ท่านได้ไปศึกษาเล่าเรียน วิชาแขนงต่างๆที่สำนัก ในกรุงตักกศิลา เมื่อเรียนจบแล้ว ท่านได้กลับมากรุงพาราณสี พระเจ้าพาราณสี ในตอนนั้น ชื่อ ชนก พระเจ้า พระราชานี้ได้แต่งตั้งให้ท่านเป็นอมาตย์และ ให้ยศใหญ่ทั้งหลายแก่ท่าน ท่านนี้เป็น ผู้ตามสอนอรรถและธรรมแก่ พระราชาเป็นผู้ตามสอนอรรถและธรรมของพระราชา ในวันหนึ่งเป็นวันแรกของเดือน ท่านได้ขึ้นแสดงธรรมบน ธรรมาสน์ ที่พระราชาได้ทรงตระเตรียมไว้ ในการนั้นมีพราหมณ์คนหนึ่ง ได้ออกไปเที่ยว ขอทาน ได้เงินมา700 กหาปณะ เมื่อกลับมาแล้วเขาได้เอามาไว้ มาฝากไว้กับ เพื่อนของเขาซึ่งเป็นพราหมณ์ตระกูลหนึ่ง พราหมณ์ตระกูลนั้นใช้เงินเขาจนหมด พอเขาไปขอทานกลับมาจะมาขอคืน พราหมณ์นั้นก็ไม่สามารถคืนเงินให้กับพราหมณ์แก่ได้ จึงได้ยกธิดาของตน ให้เป็นค่าแทนที่เอาเงินเขาไปใช้แล้วไม่คืน พราหมณ์แก่นั้นก็ เอาธิดาหรือลูกสาวบ้านนั้นมาอยู่ในบ้านของตน ด้วยว่า ผู้หญิงคนนี้ยังเป็นสาวอยู่ถ้าเป็นพราหมณ์ในประเทศอินเดียเขาเรียกว่าถ้าผู้ชายเป็นพราหมณ์ ส่วนผู้หญิงจะเป็นพราหมณี พราหมณ์ผู้หญิงคนนี้ มีความต้องการ คือ มีความต้องการ เสพ กามมากเพราะว่าตัวเองยังสาวอยู่ จึงใช้อุบายไป กระทำการที่ผิด ลูกผิดผัวกับตัวเองคือไป เสพเมถุนกามกับพราหมณ์หนุ่มคนหนึ่งด้วยอุบายคิดว่า พราหมณ์ซึ่งเป็นสามีจะไม่รู้ อยู่มาวันหนึ่ง นางพราหมณีนั้นจึงบอกแก่ พราหมณ์ว่าท่านพราหมณ์ ดิฉันไม่สามารถ ทำการงานในบ้านของท่านได้ ท่านจงนำเอาเงินที่ได้มาจากการขอทานนั้น ไปซื้อทาสมาให้ ดิฉันเถิด ด้วย พราหมณ์คนนี้หลงรักเมียมาก ตกอยู่ในอำนาจของเมียก็เลยบอกว่าดีแล้ว ก็เลยตัดเตรียม ข้าวของที่จะไปเดินทางไปหาขอทานมีข้าวสัตตุก้อน ใส่ในย่ามหนังก็ได้เดินทางไปขอบ้านนั้นบ้านนี้จนได้เงินมา700กหาปณะก็กลับมา พอมาถึงระหว่างทาง เขาก็แวะกินข้าวในเวลากลางวัน พอกินข้าว อิ่มแล้วเขาก็ ไม่ได้ปิดถุงย่ามนั้น เขาก็ลงไปกินน้ำในสระในบ่อไปกินน้ำในบ่อเสร็จแล้วก็ขึ้นมา ในระหว่างที่เขากินน้ำอยู่นั้น งูตัวหนึ่งงูเห่าตัวหนึ่ง ก็เลื้อยเข้ามา เข้าไปใน ย่ามของเขาเพราะกลิ่นของข้าวสัตตุนั้น พอกินอิ่มแล้วก็ขดอยู่ในย่ามนั้นพราหมณ์นั้นขึ้นมาจากดื่มน้ำแล้วกินน้ำแล้ว ก็สะพายย่ามมัดถุงย่ามแล้วก็สะพายย่าม เดินไปเรื่อยๆไปถึงระหว่างกลางทาง ได้ยินเทวดา พูดว่าพราหมณ์วันนี้ ถ้าเธอแวะในระหว่างทาง เธอจะตาย ถ้าเธอไปถึงบ้านในเวลาเย็นภรรยาของเธอจะตาย ดังนี้พอได้ยินอย่างนี้แล้ว พราหมณ์นั้นก็ มีความเศร้าโศกเสียใจคิดว่าตัวเองต้องตายในวันนี้แหละ ก็เลยเดินไปเรื่อยจนถึง ประตูเมือง พาราณสี วันนั้นเป็นวันแสดงธรรม คือวัน15 ค่ำ พระ บัณฑิตเสนกะคนนั้น ก็จะแสดงธรรมอยู่ พวกชาวบ้านที่จะไปฟังธรรมก็ถือดอกไม้ ของหอมไปบูชา พราหมณ์นี้ เห็น คนทั้งหลายจะไปฟังธรรม จะไปถือดอกไม้ธูปเทียนนี่จะไปอะไรไม่รู้ก็เลยถามก็ได้ความว่าจะไปฟังธรรมของเสนกะ จึงตามไปด้วยเพื่อจะได้ถามว่า ตัวเองนี่จะตายเพราะอะไร พอเขาก็เดินตามพวกชาวบ้านนั้นไปพวกผู้ที่ไปจะฟังธรรมนั้นไป อยู่ท้ายที่สุดของกลุ่มชนเหล่านั้น แล้วก็ยืนร้องไห้อยู่ ที่ท้ายสุดเลย เสนากะบัณฑิตนั้นมองไปเห็นเขา ทั้งที่เขานั้นยังยืนสะพายย่ามแล้วก็ร้องไห้อยู่ มองเห็นเขาก็เลยถามเขาไปว่า ท่านเศร้าโศกเสียใจเพราะอะไรถึงมีน้ำตาถึงขนาดนี้ ก็เลยถามไปก็ได้ความพราหมณ์นั้นก็เล่าว่า ตัวเองนี่เดินมาแล้วระหว่างทาง มีเทวดาบอกว่าจะตาย ถ้ามาถึงกลางทางแล้วพักผ่อนอยู่กลางทางก็จะตายถ้ามาถึงบ้านภรรยาก็จะตาย เสนกะบัณฑิตนั้นก็เลยถามว่า ในย่ามของเธอมีข้าวสตุไหม พราหมณ์มันก็บอกว่ามี เสนกะก็ถามต่อว่า ในเวลากินข้าวในเวลากลางวันเธอกินที่ไหน พราหมณ์นั้นก็บอกว่ากินใต้ต้นไม้ใหญ่ แล้วก็ถามต่อว่า ในเวลาที่กินข้าวนั้นเธอไปกินน้ำเธอปิดถุงย่ามไหม พราหมณ์นั้นก็บอกว่าไม่ได้ปิด ทีนี้ก็เลยบอกเลยไปถ้าอย่างนั้น ตอนที่เธอลงไปกินน้ำอยู่นั้น งูเห่า ได้เลื้อยเข้าไปในถุงย่ามของเธอ <coughs> ถ้าอย่างนั้น เทวดาถึงพูดว่า ถ้าเธอมาถึงกลางทาง เธอจะตายเพราะเธอ จะพักผ่อนแล้วก็จะกินข้าวในเวลาเย็น ก็จะล้วงมือเข้าไปในถุงย่าม งูก็จะกัดเธอตาย ถ้าเธอมาถึงบ้าน ภรรยาของเธอก็จะ ไปตรวจดูสัมภาระของเธอและล้วงมือเข้าไปในถุงสัมภาระนั้น งูก็จะกัดเธอตาย นี่เพราะความเป็นผู้ฉลาด ของพระเสนกะบัณฑิต ผู้ฉลาดนี้เป็นผู้เรียนเอาซึ่งวิชาแขนงต่างๆและตนก็เป็นผู้ฉลาดในการ วิเคราะห์เหตุการณ์ต่างๆฉะนั้น การเล่าเรียนการศึกษามามาก จึงถือว่าเป็นมงคลอย่างหนึ่ง ส่วนคาถาที่สอง ที่ว่าสิบปังหรือศิลปะ คือการศึกษาวิชาการแขนงต่างๆลงมือทำจนช่ำชอง แล้วนำวิชานั้น มา ประกอบอาชีพเลี้ยงตนเองได้ นี้ก็มีตัวอย่างเหมือนกัน ในเมืองพาราณสี มีบุรุษเปี้ยคนหนึ่งบุรุษเปี้ยก็คือ ถ้าสมัยนี้เขาก็คงเรียกว่า คนเป็นโปลิโอเนาะโยมเนาะ เพื่อเดินไม่ได้แต่บุรุษเปี้ยคนนี้ มีความสามารถพิเศษคือเรียนเอาวิชา ดีดกวด ดีดใส่ใบไม้ทำให้ใบไม้นั้นเป็นรูปร่างต่างๆเป็นรูปสัตว์ต่างๆอยู่มาวันหนึ่ง เด็กชาวบ้านที่เขาอยู่นั้น นำเขาขึ้นรถแล้วเข็นไปไว้ใต้ต้นไม้ต้นไทรใหญ่ใกล้ๆประตูเมือง แล้วก็ให้เงินเขาเล็กน้อย แล้วก็สั่งเขาว่า เจ้าจง ดีดกวดให้เป็นรูปช้างรูปม้ารูปสัตว์ต่างๆดังนี้แล้ว เขาก็ทำ พอทำเสร็จ ได้สักพักหนึ่งพระราชาก็เสด็จมาที่ประตูเมืองพอดี พวกเด็กพวกนั้นกลัวทหารก็เลยหนีไป ปล่อยให้บุรุษเปี้ยนอนอยู่ใต้ต้นไม้นั้น เมื่อพระราชามาเห็นมองไปที่ใบไม้ใบไทรใหญ่นั้น ก็เห็นเป็นรูปช้างรูปม้า ก็ดีใจก็เลยถาม อำมาตย์ทั้งหลายว่า ใครเป็นคนทำ อำมาตย์เหล่านั้นก็กราบทูลว่า บุรุษเปี้ยพระเจ้าค่ะ แล้วก็ สั่งให้อำมาตย์เสนาอำมาตย์นั้น ไปนำบุรุษเปี้ยเข้ามาเฝ้าก็ถามว่า สมัยก่อนเขาพูดกันเพราะนะโยมเขาจะพูดว่า พ่อ ปุโรหิตของเรานี่เป็นคนปากจัดพูดมากถ้าเราจะพูดอะไรนี่ เขาพูดมาหมดเลย เรารำคาญเราหนวกหูเธอสามารถทำให้ เขาเงียบได้ไหม บุรุษเปี้ยนั้นก็บอกว่า ถ้าพระองค์มีขี้แพะสักทนานหนึ่งให้ข้าพระองค์ข้าพระองค์ก็จะสามารถทำได้ แล้วก็นำบุรุษเปี้ยนั้นเข้าไปในพระราชวัง พอถึงวันจะประชุมสภาในพระราชวังนั้น ก็นำบุรุษเปี้ยนั้นไปไว้ ข้างหลังม่านแล้วก็เจาะรูแล้วก็ให้ ขี้แพะมาทนานหนึ่ง แล้วก็มาปูอาสนะเพื่อปุโรหิต อยู่ใกล้ๆกันนั้น ทีนี้พอพระราชาเอ่ยขึ้นในท่ามกลางของธรรมสภานั้น พอได้โอกาสแป๊บเดียว ปุโรหิตคนนี้ก็ พูดขึ้นมาเลย พอจะอ้าปากขึ้นหน่อยบุรุษเปี้ยนี่ก็ดีด กวดกุดดีดก้อนหินนี้เข้าไปในไม่ใช่ ดีดขี้แพะเข้าไปในปาก ของ ปุโรหิตนั้น ปุโรหิตนั้นมัวแต่พูดก็พอเข้าไปในปากก็กลืนเข้าไปเรื่อยกลืนเข้าไปเรื่อยคนที่เป็นบุรุษเปี้ยนี่ก็ดีดเข้าไปเรื่อย จนหมดทนานทีนี้ เขากำลังจะสำลัก ขี้แพะอยู่พอดีพระราชาก็บอกว่า ท่านอาจารย์ พระราชาได้เรียกปุโรหิตว่าอาจารย์ท่านอาจารย์ท่านกินขี้แพะเข้าไปตั้งนานตั้งเยอะแยะเลย ท่านจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บนะ ท่านจงกินน้ำประสงค์เพื่อให้ สำลักหรือว่าอ้วกออกมา หลังจากนั้น พราหมณ์นี้ ก็ เป็นดังคนมีปากแต่ปิดไว้ ไม่ค่อยพูดแล้วทีนี้พระราชาก็ สบายหูแล้วทีนี้ก็เลยตกรางวัลให้บุรุษเปี้ยนั้นด้วยการให้ หมู่บ้านหนึ่งแล้วก็มีการส่งส่วยคือส่งสิ่งของ เครื่องใช้ อะไรให้บุรุษเปี้ยคนนี้ ตลอด บุรุษเปี้ยนี้ก็ดำรงชีวิตอยู่ในที่นั่นอย่างสนุกอย่างสุขสบาย นี่โยมแค่ วิชาความรู้แค่เล็กๆน้อยๆนะ ยังสามารถเลี้ยงชีพได้เลย กถาที่3ที่จะกล่าวต่อไปนี้คือวินโย วินโยคือวินัยหรือ ระเบียบแบบแผนของ หรือข้อปฏิบัติของชุมชนนั้นๆเพื่อให้ ชุมชนนั้นๆมีความเป็นอยู่อย่างมีระเบียบวินัยและก็มีความสุข วินัยนี้มีสองอย่างคือ อนาคาริยวินัยคือวินัยของผู้ไม่ได้อยู่ครองเรือนคือภิกษุ ภิกษุณีและสามเณร ภิกษุก็มีศีล227ข้อ ภิกษุณี311ข้อ สามเณรก็10ข้อ นี่คืออ นาคาริยวินัย และ อาคาริยวินัยคือวินัยของผู้อยู่ครองเรือน คือคฤหัสถ์ ผู้อยู่ครองเรือน เมื่อทั้งสองฝ่าย มีกฎระเบียบวินัยอยู่ ชุมชนหรือหมู่ชนเหล่านั้น หรือหน่วยงานนั้นๆถ้ามีกฎระเบียบวินัยก็จะมีความสุข กถาที่4ต่อไปคือกถาที่4คือวาจาสุภาษิตได้แก่วาจาที่มีประโยชน์ พูดดี มีสาระ พูดไพเราะเสนาะหู บัณฑิตหรือผู้รู้ ผู้ฉลาดจึงได้กล่าวไว้ว่า วาจาที่ประกอบด้วยองค์ห้าคือ พูดถูกกาลเวลาหนึ่ง พูดคำสัตย์จริงหนึ่ง พูดคำอ่อนหวานหนึ่ง พูดแต่คำที่เป็นประโยชน์หนึ่ง พูดด้วยจิตมีเมตตาหนึ่ง นี้ คือจัดเป็นวาจาสุภาษิต เป็นมงคล เป็นมงคลสูงสุดในชีวิต ดังตัวอย่างต่อไปนี้ <coughs> ตัวอย่างฝ่ายชั่ว ในอดีตกาล มีพระเถระสองรูป ท่านอยู่ในอาวาสแห่งหนึ่งมีความสามัคคีปองดองกันเหมือนดังกับพี่น้องร่วมท้องเดียวกัน อยู่มาไม่นานก็มีภิกษุซึ่งเป็นพระธรรมกถึก คือนักเทศน์ มาขออยู่ด้วย ท่านเห็น วัดข้อปฏิบัติของภิกษุทั้งสองนี้มีความสามัคคีปองดองกัน แต่ตัวเองคิดอยากจะเป็นเจ้าวาด ก็เลยไปยุแย่พระเถระผู้ใหญ่ว่า พระเถระ ผู้น้อยนั้นว่าท่านเป็นคนมีวินัยที่ไม่น่ารักมีศีลที่ไม่น่ารัก แล้วก็ไปยุแย่ทางนั้นอีกว่า ภิกษุ ผู้แก่นี้ ว่าท่านอย่างนั้นอย่างนี้ ทีนี้ภิกษุสองรูปนั้นก็ แตกคอกันก็ ไปคนละทาง ภิกษุผู้เป็นธรรมกถึกนั้นก็ได้เป็นเจ้าวาดอยู่ อยู่มาไม่นาน ภิกษุคนนั้นภิกษุรูปนั้นก็มรณภาพ ไปตกนรกอเวจีอยู่ตั้ง หนึ่งพุทธันดรพุทธันดรหมายความว่า พระพุทธเจ้าองค์นี้ปรินิพพานแล้ว แล้วก็ว่างเว้นช่วงนี้คือไปสู่ ว่างเว้นคือช่วงนี้ไปสู่พระพุทธเจ้าองค์ที่จะมาจุติใหม่นี้ นี่คือพุทธันดรหนึ่งเขาตกนรกอยู่อเวจีอยู่ตั้งนานเลย แล้วทีนี้พอหมดเวรหมดกรรมจากนรกอเวจีนั้น เศษบาปเศษกรรมที่ท่านพูดไว้คือพูดเท็จพูดส่อเสียดนี้ ก็มาเกิดเป็น สูกรเปรต สูกรเปรตนี่คือเปรตที่มี รูปร่างเป็นคนแต่หัวเป็นหมู มีปากมีหางอยู่ในปากและมีหนอนชอนชัยอยู่ตลอดเวลา นี่คือผลกรรม ของผู้พูดส่อเสียดพูดคำหยาบ ตัวอย่างฝ่ายดีก็มีเหมือนกันโยม ตัวอย่างฝ่ายดีก็คือ พระ ในอดีตกาลมีพระ ในอดีตกาลนั้น เดี๋ยว <coughs> ในอดีตกาลมีพราหมณ์คนหนึ่ง มีเขาได้โค คือพระตอนนั้นพระโพธิสัตว์ที่จะมาจุติเป็นพระพุทธเจ้านั้น ท่านจุติเป็นโค พราหมณ์คนนี้ได้โคมาจาก เขาบริจาคมาเขาให้ทานมา ตั้งแต่ตัวเล็กๆอยู่ก็มาเลี้ยงไว้ และเขารักโคตัวนี้ เหมือนกับเป็นลูกเป็นบุตรของเขาเลย เขาเลี้ยงดังกับเป็นลูกของเขาด้วยการให้ ข้าวยาคูก็คือข้าวต้มแล้วก็พัดคืออาหารเหมือนตัวเองกิน แล้วก็ตั้งชื่อโคตัวนั้นว่าโคนันทิวิสาร โคนันทิวิสารนี้เมื่อเจริญเติบโตแล้วก็สงสารพราหมณ์ที่เลี้ยงตัวเองมา โคในสมัยก่อนนะโยม โคนี้พูดได้ สัตว์นี้พูดได้นะ โคนี่ทำไมโคถึงไม่มีฟันข้างบน เพราะแต่ก่อนเนี่ยโคนี่เป็นสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านก็ทั้งทำงานไปด้วย ก็บ่นไปด้วย ทีนี้โคอันเจ้าของนั้นก็รำคาญ ก็เอาแอกที่ปลดก็ออกมาน่ะตีไปที่ ดั้งจมูกของโค โคก็เลยไม่มีฟันเท่าทุกวันนี้ และพูดไม่ได้จนถึงทุกวันนี้ ในอดีตกาลนั้นโคนันทิวิสารซึ่งเป็นพระ โพธิสัตว์นั้นก็บอกกับพราหมณ์ว่า พราหมณ์ ท่านจงไปพนันกับเศรษฐี ด้วยเงิน พันกหาปณะ ว่า ท่านนั้นมีโค ตัวหนึ่งเป็นโคมีกำลังสามารถลากเกวียนได้100 เล่มเกวียนนั้นไม่ใช่เกวียนเปล่าเป็นเกวียนที่มีสัมภาระเต็มเลย พอถึงวันพนัน เศรษฐีก็เตรียมเกวียน100 เล่มพร้อมสัมภาระเต็มเกวียนเลยมาผูกติดกัน พอเสร็จเรียบร้อยแล้ว พราหมณ์คนนี้ก็นำโค นันทิวิสารนี้เข้าไปเทียมเกวียนแล้วก็ขึ้นไปนั่งบนเกวียนแล้ว ใช้ประตักฟาดไปที่ แอกที่คอของโค แล้วก็ร้องตะโกนไปว่า เจ้าโคโกง จงลากเกวียนไป พระโพธิสัตว์ได้ยินเสียงนั้นไม่ไพเราะหูก็เลยยืนนิ่งเฉย พราหมณ์นั้นก็แพ้พนันแก่เศรษฐีกลับมาบ้าน มีความเศร้าโศกเป็นมากเลยทีนี้โคนันทิวิสารนี้ก็ สงสารเจ้านายตัวเองก็เลยบอกพราหมณ์นี้ว่าให้ท่านไปพนันกับเศรษฐีด้วยเงิน 2,000 กหาปณะ แต่ ท่านอย่าบอกว่าท่านอย่าเรียกข้าว่าโคโกง ทีนี้ เศรษฐีนี้ พราหมณ์นี้ก็ไป ขอพนันกับเศรษฐีอีก พอถึงเวลาเศรษฐีก็ เตรียมเกวียนมาไว้100 เล่มเกวียนที่มีสัมภาระเต็มหมด มาผูกติดกัน พราหมณ์นี้ก็เอาโคเข้าไปเทียมเกวียน แล้วก็ขึ้นนั่งบนเกวียนแล้วก็ พูดด้วยคำสุภาพว่า พ่อมหาจำเริญ พ่อโคนันทิวิสารพ่อจงลากเกวียนไปเถิด พอพระโพธิสัตว์ซึ่งเป็นโคนั้นได้ยินคำไพเราะ ก็มีความชุ่มชื้นหัวใจก็เลยลากเกวียนไปเกวียนเล่มสุดท้ายก็มาจอดตรงที่เกวียนเล่มแรก พราหมณ์นั้นก็ชนะเศรษฐีได้เงินมา 2,000 กหาปณะ มาอยู่ที่บ้านของตัวเองด้วยความสุข นี่คือผลของการ พูดแต่คำที่ สุภาพพูดจาอ่อนหวาน ซึ่งพระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นมงคลสูงสุด ฉะนั้น ภาษิตที่ว่า พาหุสัจจัญจะ สิปปัญจะ วินโย จะ สุสิกขิโต สุภาสิตา จะ ยา วาจา เอตัมมังคะละมุตตมัง พระพุทธเจ้าจึงบอกว่า การได้ยินได้ฟังมามาก การเรียนเอาซึ่งวิชาการแขนงต่างๆ และวินัยที่ตัวเองศึกษาดีแล้ว และก็วาจาที่เป็นสุภาษิต คือวาจาที่พูดอ่อนหวาน พูดเพราะ พูดมีประโยชน์ จึงเป็นมงคลสูงสุดของชีวิต เทศนาปริโยสาเน ท้ายที่สุดแห่งพระธรรมเทศนานี้ ขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัย และบุญกุศลที่ญาติโยมทั้งหลาย ที่ได้บำเพ็ญมา ขอจงเป็นมาเป็นตบะเดชะพลวะจัดปัจจัย ดลบันดาลให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ประสบแต่สิ่งที่พึงประสงค์จำนงหมาย คือ มีลาภยศสรรเสริญ มีอายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ ตลอดกาลนานแห่งชีวิตของทุกคนทุกท่านด้วยเทอญ แสดงธรรมมาก็สมควรแก่เวลา เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้